ครับตอนนี้มาเซเว่นชิวๆครับ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลครับมาเซเว่นชิวๆครับชุดนักเรียนครับเย็ดเคเป็นไงเฟี้ยวจัด ครับมาเซเว่นชิวๆครับผม นี่ครับทางโคตรโคตรเปี่ยว ทางโคตรเปี่ยวดูดิครับโอ้โห ใส่รองเท้านะแบรนด์กุชชี่นะผม แบรนด์กุชชี่แต่รองเท้าขาดนะข้างเดียวนะผม ใครทำได้นี้โคตรเทพนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาคนเดียวนะผม โอ้ตอนนี้แบบทางแบบน่ากลัวมากครับผมจะเดินตกบ่อจระเข้ <laughs> จะเดินตกบ่อจระเข้ มาคนเดียวครับ ชิวๆ มาคนเดียว ชิว ไปเซเว่นครับเซเว่นหน้าโรงเรียน จริงๆเขาไม่ให้ออกมาแต่ผมแอบมานะครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วผม โอ้ทางน่ากลัวมากเรื่องปากทางครับ เดินไปทางนี้ดีกว่าครับ
หนูจะเอาสักกี่คน ที่ติดต่อไว้แล้ว นัดรวม คนที่
เราข้ามถนนนะครับตรงนี้รถเยอะมาก ว่างแล้ว ว่างแล้วเหลืออีกสองทางนะผม ข้ามเลยครับ โอเคครับรอดครับเป็นไง โหผมเกือบตายครับผม ว้าว มาซื้อสเลอปี้นะครับผม ไหนวะเนี่ย นี่เนี่ยวะ มีอะไรกินบ้าง อะไรไม่รู้อ่ะ นี่ครับอันนี้ใช้ได้ไหมกินได้ไหมครับ มันได้ครับ มันขึ้นพร้อมใช้งานแต่มันดูเหลวอยู่แล้ว
อ๋อ ยังค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ค่ะ
นะครับ
ยังไม่ได้ทั้งสองอันเลย
นี่ขอบคุณครับ โหทุกคนยังไม่ได้เหรอ เสียดายครับเราซื้ออะไรกินก่อนดีกว่าโออิชิอย่างเงี้ยเออ ผมตังค์มีเยอะครับเห็นไหม งั้นน้ำโค้กดีกว่า มีอะไรบ้างวะนี่ เป๊ปซี่นะยี่สิบบาทพอดีเลยเห็นไหมทุกคน ดูครับ เอาอะไรกินอีกดิอันนี้อันนี้ อะไรกินบ้างเนี่ยโอ้น่ากินนะฮะเนี่ยครับ ดูก่อนเดี๋ยวให้เยอะ คิดตังค์
รับถูกไหมคะ
ไม่ครับ
สะสมแต้มไหม
ขอบคุณครับ
กดเบอร์ให้หน่อยนะ
พี่ไปกับพี่ตกใจที่แม่ง
เป็นยี่สิบบาทค่ะ รับมาพอดีนะ
เอาเกนชินเล่นที่เล่น
เสียดายครับมาตั้งไกลได้แค่เป๊ปซี่เดียว ไม่น่าเลยครับ โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมลืมถ่ายว่ะผมเดินข้ามถนน เมื่อกี้ผมข้ามถนนเกือบโดนตายครับผมโหเกือบโดนรถชน เป๊ปซี่อร่อยดีครับเนี่ยเป๊ปซี่ หวานมันครับ <laughs> มันมันตรงไหนครับ ต่อไปเราจะกลับโรงเรียนกันนะครับผมแต่ว่า อ่าผมจะถูกครูด่าหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ปัญหาของเรานะครับผม อุ้ยผมเกือบโดน อุ้ยผมเกือบโดนรถเฉี่ยวทุกคนโอ้โห ผมเกือบโดนรถเฉี่ยวโอ้โหทุกคนดูดิ นะเป๊ปซี่ครับคนกินนะครับเป็นน้ำสุขภาพ น้ำเพื่อสุขภาพนะเป๊ปซี่ นี่ผมก็เดินชิวเลยผม เป๊ปซี่ครับอร่อย จะกินเยอะก็ไม่ดีครับเป๊ปซี่กินเยอะไม่ดี ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผมฮะ ไม่สนับสนุนทุกคนกินเยอะนะมันไม่ดี ผม เนี่ยทุกคนผมเกือบโดนแบบโดนรถเฉี่ยวอะไรคันนั้นเนี่ย ทำไมวะผมเดินติดถนนหรอวะ โอ้โห ขั้นเทพครับ นะเป๊ปซี่อร่อยนะครับ หวานดี วิวอากาศวันนี้ก็ สดใสครับฝนจะตกครับอากาศดีมากเลยฝนตกครับ ผมต้องรีบกลับบ้านนะไม่งั้นโดนฝนตกหำแน่ครับ ไม่ต้องจะสั่นนะกระเป๋าหนักผมเดินไปเดินมานะครับนี่กระเป๋า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมข้ามถนนตรงนี้เลยแล้วกัน ไปครับข้ามถนนครับ ว้าวมึงอะโอ้โหผมเกือบโดนรถชนนะครับเมื่อกี้รถเฉี่ยวมาโคตรแรงครับผม <laughs> นะครับก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดไลค์กดแชร์แล้วไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีครับผม